สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่ในช่วง Paper Talk นะครับข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์นะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับก็เป็นทางเอลกราฟิโกนะครับสื่อของทางอาร์เจนตินานะครับได้รายงานว่านะครับทางบาร์เซโลนานะครับเปิดศึกนอกสนามกับทางแอตเลติโกมาดริดนะครับในการแย่งตัวนะครับเลาตาโรนะครับมาติเนสนะครับกองหน้าอนาคตไกลของทางราซิ่งคลับนะครับมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ และข่าวต่อมานะครับจากการรายงานของ Daily Mail นะครับเป็นทางโชเซ่ มูรินโญ่นะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับยังคงต้องการให้เจ้าสังกัดนะครับของเขาเนี่ยเซ็นสัญญานักเตะมาร่วมทีมให้ได้อีก 2 คนนะครับก่อนปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและข่าวต่อมานะครับก็มาจากการรายงาน Daily Mail เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก็ Daily Mail เนี่ยนะครับได้รายงานว่านะครับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเตรียมคว้านักเตะคนแรกของซัมเมอร์นี้มาร่วมทีมแล้วนะครับหลังเตรียมปิดดีลนะครับคว้าตัวเปาโลกาซานิก้านะครับนายประตูของเซาแธมป์ตันนะครับมาร่วมทีมนะครับและข่าวต่อมานะครับจากการรายงานของเดอะซันนะครับผม เดอะซันได้รายงานว่านะครับทางโมนาโกนะครับวางตัวคาร์ลอสบาก้านะครับกองหน้าของเอซีมิลานนะครับเป็นตัวแทนของคิลานเอ็มบัปเป้นะครับถ้าหากกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้นะครับย้ายออกจากทีมนะครับผม และข่าวต่อมานะครับจากการรายงานของ Sky Sport นะครับผม Sky Sport นะครับได้รายงานว่านะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับกำลังให้ความสนใจนะครับในการคว้าตัววิลเลียมคาร์บาโยนะครับมิดฟิลด์จอมแกร่งของทางสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมนะครับด้วยค่าตัวที่มีค่าฉีกสัญญาราวๆนะครับ40 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ และข่าวต่อมานะครับก็มาจากการรายงานของ Sky Sport อีกอย่างเช่นเคยนะครับก็มีการรายงานว่านะครับทางแดนนี่โรสนะครับแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับหวังที่จะย้ายไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเป็นทางเชลซีนะครับถ้าหากไก่เดือยทองเตรียมปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ และข่าวต่อมานะครับจากการรายงานของ The Express นะฮะได้รายงานว่านะครับอันโตนิโอคอนเต้นะครับกุนซือของทางเชลซีนะครับได้แจ้งบอร์ดบริหารให้เซ็นสัญญาคว้าตัวนะครับเซจี้โรเบโตมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางบาร์เซโลนานะครับมาร่วมทีมให้ได้นะครับและจากการรายงานของ Daily Mirror นะครับสื่อดังของอังกฤษนะครับได้รายงานว่านะครับอาร์เซนอลนะครับเป็นกังวลต่ออเล็กซิสซานเชสนะครับแนวรุกตัวเก่งนะครับที่กำลังดำเนินเรื่องขอย้ายทีมอีกครั้งนะครับก่อนปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและสำหรับข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็จากการรายงานของ Dello Sport นะครับได้รายงานว่านะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะเตรียมปิดดีลคว้าตัวคิลานเอ็มบัปเป้นะครับกองหน้าดาวรุ่งของทางโมนาโกมาร่วมทีมด้วยค่าตัวถึง180ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามอุนโนสุเกะ Channel ด้วยนะคะ